ปราสาทพระวิหาร ปราสาทนครวัด สร้างโดยชาวกูย ไม่ใช่ชาวเขมร ชาวฝรั่งเศสรู้ ทำไมเขมรจะไม่รู้ สวัสดีครับ เมื่อฝรั่งเศสเข้ามาพบปราสาทนครวัด ก็รู้ว่าชาวเขมรท้องถิ่น ไม่มีความรู้ที่จะสร้างปราสาทได้ เรารู้ว่ามีผู้อพยพมาจากอินเดีย มาพร้อมกับศาสนาพราหมณ์ มาพร้อมกับความรู้ภาษาสันสกฤต และอักษร Pallava มาสร้างปราสาทฮินดูในอีสานใต้ก่อน แล้วจึงขยายลงไปทางใต้ เพราะต้องเข้ามาใกล้ช่องทางค้าขายที่จำเป็น คือช่องแคบมาลากา เป็นการค้าขายระหว่างอินเดียกับจีน การค้าขายจำเป็นต้องเดินเรือ และขนส่งสินค้าจึงต้องนำชนพื้นเมืองเข้ามาช่วยงาน คนส่วนมากมาจากอินโดนีเซียและมาเลเซีย บางส่วนมาจากแอฟริกา เพราะอินเดียติดต่อค้าขายกับแอฟริกา โดยการเดินเรือไปค้าขายตามหน้ามรสุมด้วย คนเขมรเกิดขึ้นมาในช่วงนี้ อาณาจักรเขมรอยู่ทางตอนใต้ เป็นเมืองเล็กๆ อยู่บริเวณเมืองท่าออกแอว ดังในรูป ต่อมาขยายเมืองขึ้นมาด้านบนเล็กน้อย เมืองท่าออกแอวมีภูเขาอยู่บริเวณนี้ เป็นที่มาของคำว่าฟูนัน ที่แปลว่าภูเขา เรื่องเมืองท่าออกแอว ผมเล่ามาแล้วโดยละเอียด จะลงลิงก์ไว้ด้วย เผื่อท่านใดอยากเปิดเข้าไปดู พ่อค้าจากอินเดียส่วนหนึ่ง เดินทางขึ้นไปทางเวียดนามตอนกลาง ไปถึงเมืองเวท พวกนี้คือจาม จากเวียดนามตอนกลาง เข้ามาสู่ดินแดนลาว เข้ามาทางอีสานตอนล่าง ใช้ภาษาสันสกฤต ร่วมกับภาษาท้องถิ่นคือมอญและขอม เมื่อตั้งตัวได้ มีความแข็งแกร่ง ก็ลงไปตีฟูนันสร้างอาณาจักรเจนลัก กษัตริย์ที่เราได้ยินชื่อกันบ่อยคือ พระเจ้าจิตรเสน จารึกหลักแรกพบที่อุบล ปัจจุบันเก็บจารึกไว้ที่วัดสุปัตนารามวรวิหาร ผมนำเสนอข้อความในจารึกไว้หมดแล้ว ไปถ่ายภาพจากหลักจารึกจริงด้วย ระยะหลังพบอีกหลายหลัก ถือได้ว่าจารึกของพระเจ้าจิตรเสนพบที่อุบลมากที่สุด ถิ่นฐานปราสาทเก่าอยู่ที่ดงเมืองเตย อำเภอคำเขื่อนแก้ว จังหวัดยโสธร ที่เล่ามาวันนี้เพื่อต้องการให้ทราบว่า กุยสร้างปราสาทนครวัด ปราสาทนครวัดเดิมเรียกว่า อังกอร์กวย ดังในภาพแผนที่ นอกนั้นกุยก็สร้างปราสาทพระวิหาร ดูรูปแผนที่ประกอบนะครับ ดินแดนทางอีสานใต้เป็นดินแดนกุยหรือกวย ชาวกุยชอบเลี้ยงช้าง การชักลากหินต้องใช้ช้าง ไม่ใช่ใช้คนลาก ดินแดนเขมรทั้งหมดเป็นดินแดนขอม เมื่อทาสปฏิวัติยึดอำนาจจากกษัตริย์ที่ปกครอง ฝรั่งเศสก็เข้ามาแย่งดินแดนส่วนหนึ่งของขอมไป สร้างแผนที่หลอกคนเขมรว่า อาณาจักรเขมรกว้างใหญ่ มีจุดมุ่งหมาย เพื่อต้องการยึดสยาม โดยอ้างว่าเคยเป็นของเขมรมาก่อน แผนที่จอมปลอมเขมรยึดถือตลอดมาทำให้คนเขมรปัจจุบันเข้าใจผิดว่าดินแดนสยามเคยเป็นของเขมรจึงอยากได้ดินแดนสยามหรือดินแดนไทย
អត់មានការរើបំរាស់អត់មានការឈឺចាប់ថាគេកាន់កាប់ដីខ្មែរយកទៅអស់ប្រហែលខេត្តអត់មានការឈឺចាប់ទេអន់ណាពួកអ្នកឯងនៅខ្មែរខ្មែរលើហ្នឹងវាអន់ណាវាអត់ស្មើនឹងចុងកញ្ចក់បន្តិចរបស់ខ្មែរក្រោមទេខ្ញុំចង់ប្រាប់ខ្ញុំថាមិនចង់និយាយទេតែវាហួសពេកមិនដឹងជាយកខួរស្អីមកគិតទេប្រជាជនខ្មែរដែលថៃគ្រប់គ្រង37ខេត្តមុនដំបូងគឺនិយាយភាសាខ្មែរទេតែដូនតាហ្នឹងខ្ជិលបណ្ដោះបំបត្តិពូជសាសន៍បំបត្តិបំភ្លៃរឿងប្រវត្តិសាស្ត្រមិនព្រមអប់រំមិនព្រមបរៀនប្រហាត់កូនឲ្យចេះភាសាខ្មែរមកតគ្នាឬបំរាស់ជាមួយថៃដូចខ្មែរក្រោមអត់ទេអត់មានការឈឺចាប់ទេដល់ពេលថ្ងៃនេះមកបង្កើតសង្គ្រាមសួរថាបង្កើតសង្គ្រាមចង់បានទឹកដីខ្មែរចង់បានប្រាសាទខ្មែរហើយឈាមជ័រខ្លួនឯងដែលមកបាញ់ទៀមទាប្រាសាទខ្មែរនេះគឺជាឈាមជ័រខ្មែរពិតប្រាកដតែយើងវាភ្លើវង្វេងប្រវត្តិសាស្ត្រថៃវាឈួតណាស់ហើយវាយកខ្មែរគ្នាឯងមកបាញ់ខ្មែរហ្នឹងឲ្យខួរក្បាលចាំផងអ្នកនៅស៊ីសាកេតបូរីរ៉ាំអ្នកនៅខ្មែរសរិនក៏ចេះតែស្រែកភាសាថៃនិយាយមកថាឯងថៃថៃនោះភ្លេចសន្តានភ្លេចជាតិសាសន៍ដើមអានឹងហើយការបំពាក់បំពាន់នយោបាយរបស់គេយើងវាខុសពីដូនតាមុនមុនមិនព្រមប្រាប់តគ្នាមើលខ្មែរកម្ពុជាក្រោមខ្មែរកម្ពុជាក្រោមគឺគេស្មើគ្នាណាគេសុកចិត្តស្លាប់គេនៅតែនិយាយភាសាខ្មែរអញ្ចឹងគេរើបំរាស់ទោះបីវៀតណាមនៅគ្រប់គ្រងរាល់ថ្ងៃក៏ដោយនៅក្រោមអាណាគ្រប់គ្រងរបស់អ្នកណាមិនសំខាន់សំខាន់មិនបំភ្លេចជាតិសាសន៍ឯងជាតិសាសន៍ដើមនេះហើយកូនខ្មែរដែលនៅប្រទេសថៃវង្វេងអត់អានសភៅអត់ដឹងរឿងអត់ដឹងប្រវត្តិសាស្ត្រចេះតែថាខ្មែរនឹងជាអ្នកលួចទឹកដីស្ដាប់ថ្នាក់ដឹកនាំថៃឡើងវង្វេងវង្វាន់ឈួតអស់ដល់ពេលកូនងាប់រកសាកសពអត់ឃើញមកងាប់នៅលើទឹកដីខ្មែរនេះឲ្យស្គាល់ផងថានឹងហើយគេយកខ្មែរឲ្យខ្មែរមកសម្លាប់គ្នានយោបាយរបស់គេអញ្ចឹងកពូចអាពួកថៃនេះគឺវាលួចទឹកដីលួចគ្រប់ចំនួនមកហើយប្រវត្តិសាស្ត្រប្រទេសណាក៏គេដឹងដែរពិភពលោកគេដឹងអស់ហើយវាចង់មិនចង់និយាយទេប៉ុន្តែវាហួសពេកហួសឃើញការវាយគ្នាការកាប់សម្លាប់គ្នានឹងវាល្អណាស់អីសប្បាយចិត្តណាស់អីកម្ពុជាអត់មានតែចង់មានសង្គ្រាមទេកម្ពុជាអត់មានចង់ទៅច្បាំងអ្នកណាទេព្រោះកម្ពុជានេះវាធ្លាប់មានសង្គ្រាមទៅហើយជំនាន់ពីឪពុកម្ដាយខ្ញុំវាវេទនារបៀបម៉េចមកដល់ជំនាន់ខ្ញុំនេះខ្ញុំសង្ឃឹមថាខ្ញុំមិនបានឃើញទេសង្គ្រាមមួយហ្នឹងតែឥឡូវហ្នឹងវាឆ្លងកាត់វាមិនបានដោយសារអាពួកចៅសៀមវាឈ្លានពានវាមកលួចទឹកដីវាមកចង់បានប្រាសាទចង់បាននេះចង់បាននោះចង់បានសិតតែចង់បានដោយអត់មានលក្ខខណ្ឌថាខ្លួនឯងហ្នឹងមិនមែនជារបស់ខ្លួនឯងសោះបំភ្លៃព័ត៌មានបំភ្លៃការពិតថាជារបស់ខ្លួនខ្លួនត្រូវទាមទារមកវិញអ្នកជាថ្នាក់ដឹកនាំថៃកុហកច្រើនពេកហើយកុហកប្រទេសជាតិកុហកអ្នកណាកុហកអ្នកណាទាំងអស់កុហកទាំងខ្លួនឯងទៀតកុហកទាំងប្រជាជនខ្លួនឯងទៀតមិនដឹងជាយកស្អីមកនិយាយទេខ្ញុំមិនគ្មានពាក្យអីនឹងត្រូវនិយាយទេហ្មង
ตราบใดที่คนเขมรยังเข้าใจผิดเช่นนี้ เป็นผลทำให้เขมรต้องติดอยู่กับคำสาปกษัตริย์ของตลอดไป ไม่มีทางแก้หรือถอนคำสาปนี้ไปได้ จะต้องอยู่กับประชาชนและประเทศนี้ตลอดไป มีข้อเขียนของคุณยงบุญจิตพิทักษ์เขียนไว้ใน Facebook ขออนุญาตนำมาอ่านให้ฟัง ดังนี้ครับ ก็มีเขมรขแมหรือเขมรต่ำ สืบเชื้อสายมาจากคนพื้นเมืองชาวป่า พูดภาษามาลายู โพลินีเซียน ภาษาชาวเกาะคือ 1. เผ่าเนกริโต 2. เผ่าชอง 3. เผ่ามูนดา 4. เผ่าเมลานีเซีย ราชสำนักของแคว้นศรีวิชัย ราชสกุลที่นับถือศาสนาพราหมณ์ฮินดู ได้กวาดต้อนคนพื้นเมืองชาวป่า จากเกาะแก่งต่างๆ ในหมู่เกาะทะเลใต้ อินโด ปาปัว เมลานีเซีย เพื่อเอามาเป็นทาส ในสมัยที่ภาคใต้ของแคว้นกัมโพชอยู่ในปกครองของแคว้นศรีวิชัย ส่วนภาคเหนือและภาคกลาง เป็นดินแดนของแขกขอม มีประชากรเป็นเผ่ากุย ลาว ขมุ ปัจจุบันไทย สยามจำเป็นต้องสร้างรั้วกำแพง เพื่อป้องกันการแทรกซึม หรือการรุกรานของคนเผ่ากะมี เขมร ขแมร์ ซึ่งเป็นคนข้างบ้านที่เป็นศัตรูกับสยามมาตลอดตั้งแต่ของราชวงศ์วรมัน ราชวงศ์มหิธรปุระ เสียเมืองพระนคร ยโสธรปุระ นครวัด นครธม เสียมราช ให้แก่เผ่ากะมี เขมร ขแมร์ เขมรต่ำ วันนี้เล่าให้ฟังเพียงเท่านี้ สวัสดีครับ